สวัสดีจ้าวันนี้แม่น้อยไม่มีอาหารทุกคน แม่น้อยจะมา เก็บผักบุ้งในป่าป่า ป่าข้างบ้านเราเนี่ยทุกคน มีผักบุ้งด้วยนะ ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้งรกหน่อย ยังไม่ได้ทำนาก็จะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยฝนตกแล้วหญ้าก็จะขึ้นสวยมาก ดูดิ <laughs> ท่วมท่วมถึงเอวเลยนะ น่าจะมาเก็บผักบุ้งทุกคน เนี่ยดูเห็นไหมยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นเลยนะดูนะ ดูอ่ะ เนี่ยผักบุ้งนา เนี่ย เก็บผักบุ้งกันเด้อโอ้ยหลายหลายไหม หลายแห้งมึงดูล่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นยอดผักบุ้งไหม มีแต่ยอดงามๆมีแต่ยอดงามๆปุ่นอ่ะโอ้โหสะอ่อนวะ เดี๋ยวสิเก็บ จะเอทุกคนดูไปหน่อยมาเก็บยอดผักบุ้งด้วยมีแต่ยอดงามๆ เก็บไปผัดกินก่อน โอ้ยมันงามแห้งแท้ สั้นๆแต่ว่ามันก็ ยอดมันสวยนะทุกคน เอาไปผัดแต่ยอดมันอร่อยนะทุกคน ฝนตกปุ๊บนี่ก็จะมีของแถมอย่างเงี้ยทุกคน ผักบุ้งมันเกิด เห็นไหม น้ำยังไม่ดูนะ <laughs> เดี๋ยวนะ มาเก็บผักบุ้งพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ก่อนจะลงนาก็จะได้อย่างนี้แหละ ผักบุ้งมันก็จะเกิดก่อนทุกคน หญ้าเยอะโอ้โหจัก มีแต่ยอดงามๆเห็นปะ มืดไหมทุกคนมืดปะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงกว่าทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น โอ้หลายแห้ง หลายแห้งทุกคน หลายคักหลายแน่ โอ้ ไม่มีกับข้าวก็มา ไปผัดผักบุ้งนี่แหละทุกคน ผักบุ้งอร่อยนะ หยอดบัวหลัวอยู่เลย วันนั้นก็มาเก็บ สะออดไหม ดู ยอดงามปะ งามมาก เดี๋ยวจะเก็บอีก ดูทุกคน ผักบุ้งงามงาม สะอ่อนปะ ยอดสวยๆไปผัดเด้อเอ๊ะพี่น้องงามบ่ได้หลายบ่พุ่นล่ะโอ้ ดูยอดดูยอดดู ยอดงามบ่ โอ้ยยุงก็มีแหมขนาดอยู่ในหน้าเขา โอ้งามงามงามเอาไปพัดบ่พ่อบุ้งไปพัดบ่ สะออนบ่พี่น้องสะออนบ่เบิ่งดูล่ะ นั่นผักบุ้งในหน้าเขาเนี่ยมันงามงามเด้ มีแต่ยอดงามๆอุลัวอีเลียอยู่ ดูดิ ยอดงามๆทั้งนั้นเลยผู้ใดอยากกินผัดผักบุ้งบ่ ได้มาแล้วก็มาผัดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมากินผัดบุ้งจ้า